มาทำตาล่างมันหย่อนคล้อยมากพอทำแล้วโอ้ยมันดีเกินคาดไงก็เลยแบบว่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมาอีกเกินร้อย โปรไฟล์แป๋วแหววทำถุงใต้ตามันหย่อนคล้อยค่ะเนี่ยมันมีไขมันแล้วก็จะมีกระอยู่ขึ้นนิดหน่อยดูแล้วมันรำคาญอ่ะเป็นคนที่หน้าต้องเนี้ยบไงอยากเก็บอะไรให้มันเนี้ยบหมดพอส่องกระจกแล้วมันรำคาญตรงไหนอยากเก็บได้ก็เก็บก่อนก็เลยพอดีเจอเพื่อนเขามาทำที่นี่แล้วดีไงพอทำดีไหนพาไปปรึกษาหมอมั่งดิ หมอเลยแนะนำว่าถ้าเก็บตรงนี้แล้วมันก็จะเนี้ยบแล้ว พี่แหววค่ะ มาทำตาล่างมันหย่อนคล้อยมากไปถามหมอมาหลายคลินิกแล้วหมอบอกทำไม่ได้มันทำยากถ้าทำไปแล้วตาเปลือกตาล่างมันจะปิ้นแก้ยากแล้วพอดีมาเจอเพื่อนเพื่อนเขาเคยมาทำตาบนคือตาบนเขาย้อยห้อยมากมาดูคลิปแล้วน่าสนใจอ่ะหมอเขาทำแล้วแบบว่าดูดีอ่ะเขาดูทำง่ายดูทำแล้วออกมาดีแบบธรรมชาติอ่ะพี่ก็เลยลองมาปรึกษาหมอหมอก็เลยแนะนำให้ทำแบบนี้แบบนี้ก็เลยตัดสินใจทำเลยความมั่นใจที่เพื่อนทำไปแล้วอ่ะเราก็มั่นใจขึ้นก็เลยเอ้าทำเลยพอทำแล้วโอ้ยมันดีเกินคาดไงก็เลยแบบว่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมาอีกเกินร้อยจะไปไหนมาไหนท่านเนี้ยมั่นใจตัวเองเกินร้อยละเป็นคนแบบแนวสาวมั่นอยู่แล้วไงแต่ช่วงก่อนเนี้ยไม่ค่อยมั่นแล้วคิดจะไปฉีด botox ฉีดอะไรที่ตามแบบมีคนก็แนะนำอ่ะไปฉีดมาแล้วมันก็ไม่ได้ผลจนมาปรึกษาหมอถึงได้รู้ว่าไม่ควรทำไม่ควรที่จะไปฉีดอะไรเข้าไปเติมเพราะว่าถ้าเติมแล้วมันก็จะยิ่งมากกว่าเดิมอีกของมันห้อยอยู่แล้วอะพอไปเติมมามากกว่าเดิมพอหมอผ่าตัดก็ต้องเอาไอ้ที่เราเติมออกจนมันหายคล้อยหายห้อยอะไรเงี้ยดีขึ้นกว่าตอนก่อนทำ 200% เลยมั้งหลังทำก็ดีนะตอนที่หมอทำมันไม่เจ็บไงรู้สึกว่าแบบนอนสบายหลับได้เลยพอทำไปแล้วก็ไปรักษาตัวอีกไม่กี่วันมันก็หายสนิทนะพอหายแล้วไอ้ที่ว่าหมออื่นบอกว่าตาจะปิ้นเปลือกตาจะปิ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ปิ้นอ่ะก็ค่อยๆเข้าที่โดยที่วิธีการที่หมอเขาแนะนำไปเราก็ทำไปเรื่อยๆจนตาก็ไม่ปิ้นอย่างที่เรากลัวหมอเขาก็เลยแบบว่าดูแลดีอ่ะเจ้าหน้าที่แนะนำดีอะไรดีเงี้ยเราก็ทำตามเขาแหละก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ยใครๆก็ไปดูที่พี่หมอทำหน้ามาอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าพี่อะทำมาทั้งหน้าคือมันได้ทั้งหน้าไงแต่ทีนี้จริงๆแล้วบอกว่าเราทำใต้ตาอย่างเดียวก็มีคนแบบโอ้ดูว่า สนใจอยากจะมาทำบ้างก็แนะนำบอกว่าเนี่ยมาเลยที่หมอเนี่ยคือ 100% เราก็รับประกันให้เขาด้วยว่าเป็นคนมีเครดิตอยู่แล้วไง Energy Plastic Surgery Clinic หมอชัดค่ะ